สำหรับการวิเคราะห์สถานการณ์ด้านการเกษตรมีความสำคัญมากค่ะ ผู้เรียนจะต้องมีความรู้ความเข้าใจที่จะเลือกใช้เทคนิคในการวิเคราะห์ได้อย่างเหมาะสมตรงกับวัตถุประสงค์ ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็มีเทคนิคมากมายที่นิยมนำมาใช้ในการวิเคราะห์สถานการณ์ การวางแผนเพื่อพัฒนา รวมถึงการวิเคราะห์ความเสี่ยงระหว่างการดำเนินงาน ซึ่งในบทเรียนนี้เราจะเจาะลึกกันถึง เจ็ด เทคนิคที่ใช้ในการวิเคราะห์สถานการณ์ด้านการเกษตรกันค่ะสวัสดีค่ะ ปดารณีธรรมธร ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมพืชผักและเห็ดค่ะ
สวัสดีค่ะ นันทิกา จ๋าพิชมค่ะ นักวิชาการเกษตรชำนาญการค่ะ ค่ะ ในตอนนี้เราก็จะมาพูดถึงการวิเคราะห์ด้วย สาม เทคนิคด้วยกันนะคะ ได้แก่ เซเว่น เอส PESTEL และ SWOT ค่ะ เรามาเริ่มกันที่เทคนิค เซเว่น เอส กันเลยดีไหมคะ
ได้เลยค่ะ ในเรื่องของแนวคิด เซเว่น เอส Framework ของ McKinsey นะคะ ก็คือแนวคิด เจ็ด อย่างที่เราเอามาใช้ในการเป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์การประเมินสมรรถนะขององค์กรในแต่ละมิติ ซึ่งองค์กรในที่นี้ก็คือกลุ่มหรือหน่วยงานที่เราจะวิเคราะห์ อย่างเช่น ถ้าเราจะวิเคราะห์กลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่กลุ่มนี้ เกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่กลุ่มนี้ก็คือองค์กรของเรานั่นเอง และเมื่อและในการประเมินองค์กรด้วย เซเว่น เอส นะคะ ก็เพื่อที่จะหาจุดแข็งที่จะสามารถสร้างประโยชน์ และในขณะเดียวกันเราก็จะหาจุดอ่อนที่ต้องการได้รับการปรับปรุงรวมถึงการวิเคราะห์ถึงความสอดคล้องระหว่างกันของปัจจัยทั้งเจ็ดประการค่ะ
ซึ่ง S ทั้ง เจ็ด ประการก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันออกไปถูกต้องไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ S ตัวแรกนะคะก็คือ strategy หมายถึงกลยุทธ์องค์กร ก็คือแนวทางหรือนโยบายที่กำหนดขึ้นเพื่อขับเคลื่อนองค์กร ให้สามารถตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมได้ แล้วก็ยังใช้เป็นแนวทางให้คนในองค์กรน่ะรู้ว่าจะต้องใช้ความพยายามไปในทางทิศทางใดถึงจะประสบความสำเร็จ ส่วน S ตัวที่สองก็คือ structure หมายถึงโครงสร้างองค์กร ก็คือโครงสร้างองค์กรที่ตั้งขึ้นตามกระบวนการหรือหน้าที่ของของการได้รับมอบหมาย โครงสร้างองค์กรไม่ควรที่จะซับซ้อน เพื่อให้การทำงานเป็นไปได้อย่างคล่องตัว บุคลากรทราบขอบเขตของงานที่รับผิดชอบได้ชัดเจน ในขณะเดียวกันผู้บริหารก็สามารถตัดสินใจในการบริหารงานได้อย่างรวดเร็ว S ตัวที่สามก็คือ System หมายถึงระบบการปฏิบัติงาน คือการที่องค์กรมีการจัดกระบวนการปฏิบัติงานที่เป็นระบบ อย่างเช่นเราจะมีระบบการจัดซื้อ มีระบบการผลิตการตลาด แม้แต่รวมถึงบางองค์กรเขาก็จะเอาระบบของสารสนเทศเข้ามาช่วย เพื่อให้ลำดับขั้นตอนการของงานเนี่ยมีความต่อเนื่องกันและมีความชัดเจนมากขึ้น ส่วน S ตัวถัดไปก็คือ Staff Staff ในที่นี้ก็คือบุคลากรซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการดำเนินงานขององค์กร องค์กรจะประสบความสำเร็จหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับการจัดการการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ในบุคลากรของเราเนี่ย ซึ่งการจัดการบุคลากรจะต้องเหมาะสมกับบทบาทหน้าที่แล้วก็มีเพียงพอต่อขนาดขององค์กร โดยการวางแผนด้านบุคลากรจำเป็นต้องเริ่มตั้งแต่กระบวนการสรรหาคัดเลือกบุคลากรจนถึงการเกษียณอายุ และในปัจจุบันรวมถึงหลังเกษียณอายุด้วยค่ะ
แล้ว S ตัวที่ห้าคืออะไรเหรอคะ
S ตัวที่ห้าก็คือ Skill หมายถึงทักษะความรู้ความสามารถของบุคลากรนั้น ซึ่งทักษะในการปฏิบัติงานของบุคลากรนั้นนะคะ ก็จะแยกเป็นสองด้าน ด้านแรกก็จะเป็นในเรื่องของทักษะงานอาชีพ เป็นทักษะที่จะทำให้บุคลากรนั้นสามารถปฏิบัติงานในตำแหน่งของตนเองได้ เป็นงานที่ตัวเองรับผิดชอบ ส่วนทักษะด้านที่สองก็คือความถนัดหรือความสามารถพิเศษ เป็นเป็นทักษะที่จะเสริมให้บุคลากรนั้นดูโดดเด่นมากขึ้น เพราะตัวเองมีนอกเหนือจากทักษะด้านอาชีพของตัวเองค่ะ ส่วน S ตัวถัดไปก็คือ สไตล์ หมายถึงรูปแบบการบริหารจัดการ เป็นรูปแบบในการทำงานหรือสไตล์ในการบริหาร การสั่งงาน การควบคุม การจูงใจพนักงาน ถ้าจะให้ยกตัวอย่างก็เป็นพวกของ อย่างเช่นการมอบอำนาจให้บุคลากรนั้นสามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องรอคำสั่งการอย่างเดียวค่ะ S ตัวสุดท้ายก็คือ Share Value ซึ่งก็หมายถึงค่านิยมร่วมที่เป็นแนวทางของพฤติกรรมของบุคลากรในองค์กร ที่ยึดถือร่วมกันโดยสมาชิกขององค์กรจนกลายเป็นรากฐานของระบบการบริหาร แล้วก็เป็นวิธีปฏิบัติของบุคลากร และผู้บริหารภายในองค์กรนั่นเองค่ะ
ถ้าจะบอกว่าผลการวิเคราะห์ที่ใช้เทคนิค เซเว่น เอส สามารถนำไปหาแนวทางแก้ไขปัญหาความไม่พร้อมได้เช่นกัน โดยกำหนดข้อเสนอให้เหมาะสมด้วยการวิเคราะห์สภาพแวดล้อม โดยใช้เทคนิค SWOT Analysis ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ก่อนที่เราจะพูดถึง SWOT Analysis พี่อยากที่จะพูดถึงอีกเทคนิคหนึ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้กัน เป็นการวิเคราะห์สิ่งที่องค์กรเราไม่สามารถควบคุมได้โดยตรง นั่นก็คือเป็นการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายนอกหรือปัจจัยภายนอก เทคนิคที่เราจะใช้ก็คือ PESTEL Analysis นั่นเองค่ะ PESTEL Analysis ก็คือเครื่องมือที่ใช้ในการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายนอกขององค์กร โดยพิจารณาจากปัจจัยต่างๆที่ส่งผลกระทบต่อหน่วยงาน ทั้งทางตรงและทางอ้อม ทั้งที่เป็นโอกาสและอุปสรรคหรือภัยคุกคาม เพื่อนำมาใช้ในการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมให้เหมาะสมต่อไปค่ะ
ซึ่งในตัวอักษร P E S T E L ก็คือย่อมาจากปัจจัยทั้งหก ถูกไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งก็เริ่มต้นด้วย P Politics หรือการเมือง นั่นก็หมายถึงการเคลื่อนไหวของรัฐบาล การออกนโยบายต่างๆ ซึ่งนโยบายเหล่านี้อาจจะมีผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจ เช่น การออกเกณฑ์ภาษีแบบใหม่ของรัฐบาล ซึ่งอาจกระทบกับโครงสร้างรายได้ และการทำกำไรของบริษัท E มาจาก Economic หรือเศรษฐกิจ หมายถึงการวิเคราะห์เศรษฐกิจ เช่น อัตราดอกเบี้ย อัตราเงินเฟ้อ ต้นทุน ปัจจัยการผลิต ราคาผลผลิต ว่ามีผลกระทบกับองค์กรหรือไม่อย่างไร ส่วน S มาจาก Social หรือสังคม นั่นก็หมายถึงการวิเคราะห์สภาพทางสังคม และวัฒนธรรม เช่น ค่านิยม รูปแบบการใช้ชีวิต พฤติกรรมของคนสมัยใหม่ที่เปลี่ยนแปลงไปมีผลอย่างไรกับองค์กรบ้างนะคะ
ตัวถัดมาคือ T ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ P ก็มาจากคำว่า technological หรือเทคโนโลยี นั่นก็หมายถึงการที่ต้องวิเคราะห์สภาพการเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีในแต่ละมิติ ว่าในแต่ละด้านมีผลต่อองค์กรอย่างไรบ้าง ส่วน E อีกตัวหนึ่งก็คือ environmental หมายถึงสิ่งแวดล้อม ก็คือการที่เราจะต้องวิเคราะห์สภาพการเปลี่ยนแปลงในด้านสิ่งแวดล้อม เช่น ภาวะโลกร้อน น้ำท่วม ภัยแล้ง จะมีผลต่อการผลิตสินค้าหรือบริการขององค์กรได้อย่างไรบ้างนะคะ และตัวสุดท้ายก็คือ L มาจากคำว่า legal หมายถึงกฎหมาย ในการทำธุรกิจ มักจะต้องมีเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องวิเคราะห์ถึงผลกระทบในด้านของกฎหมายว่ามีผลกระทบต่อองค์กรอย่างไรบ้าง เช่น กฎหมายแรงงาน กฎหมายเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัย กฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค ในขณะเดียวกันถ้าเราทำธุรกิจกับต่างประเทศ เราก็จำเป็นที่จะต้องวิเคราะห์ถึงกฎหมายข้อกำหนดต่างๆของประเทศนั้นๆด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือการวิเคราะห์ PESTEL Analysis นั่นเอง ซึ่งก็คือเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายนอก และเป็นส่วนหนึ่งของการจัดการเชิงกลยุทธ์ ทำให้เห็นภาพรวมสามารถนำไปประกอบการวางแผนกลยุทธ์องค์กรได้นั่นเองค่ะ
เมื่อเราได้รู้จักเข้าใจเทคนิค เซเว่น เอส และ PESTEL แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาข้อมูลที่วิเคราะห์ได้ มาวิเคราะห์สภาพแวดล้อมด้วยเทคนิค SWOT Analysis กันค่ะ เทคนิค SWOT นี้นะคะ จะช่วยทำให้เราเห็นถึงจุดแข็ง จุดอ่อน จากสภาพแวดล้อมภายในที่วิเคราะห์ด้วย เซเว่น เอส ค่ะ และมองเห็นโอกาสและอุปสรรคจากสภาพแวดล้อมภายนอกที่เราวิเคราะห์มาแล้วด้วย PESTEL ค่ะ
ทำให้เราสามารถวางแผนกลยุทธ์ใหม่ได้ถูกทิศทางมากยิ่งขึ้น ถือว่าเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์มากทีเดียวเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นการวิเคราะห์สถานการณ์ขององค์กรที่มีทั้งการวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อน เพื่อให้รู้จักตัวเองก็คือรู้เรา และในขณะเดียวกันก็คือรู้จักสภาพแวดล้อมภายนอกก็คือรู้เขาได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งเหมาะกับในปัจจุบันและแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงในอนาคตมากด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ทั้งผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงที่มีต่อองค์กร จุดแข็ง จุดอ่อน และความสามารถด้านต่างๆขององค์กร เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่างมากต่อการปรับตัว การเตรียมความพร้อม ทั้งการกำหนดวิสัยทัศน์ กลยุทธ์ และการดำเนินตามกลยุทธ์ขององค์กรเลยค่ะ
เมื่อเราทราบประโยชน์ของ SWOT แล้ว ทีนี้เรามาดูองค์ประกอบของ SWOT กันเลยดีไหมคะ
ได้เลยค่ะ S W O T นะคะ อย่างแรกเลยก็คือการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในคือ S และ W ค่ะ ซึ่ง S มาจาก Strength หมายถึงจุดแข็งหรือจุดเด่นหรือข้อได้เปรียบ เป็นข้อดีที่เกิดจากสภาพแวดล้อมภายในองค์กร ที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการทำงานให้บรรลุวัตถุประสงค์ หรือก็คือการดำเนินงานขององค์กรที่องค์กรทำได้ดีค่ะ และ W ค่ะ มาจาก Weakness หมายถึงจุดด้อยหรือจุดอ่อน หรือข้อเสียเปรียบที่เกิดจากสภาพแวดล้อมภายในต่างๆขององค์กรค่ะ ซึ่งองค์กรจะต้องหาวิธีในการแก้ปัญหานั้นภายใต้สถานการณ์ภายในองค์กรที่เป็นรองหรือมีข้อด้อยค่ะ หรือก็คือการดำเนินงานที่องค์กรทำได้ไม่ดีค่ะ องค์ประกอบต่อไปค่ะ ก็คือการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายนอก คือ O และ T ค่ะ ซึ่ง O มาจาก Opportunity หมายถึงปัจจัยหรือสถานการณ์ภายนอกที่เอื้อต่อการทำงานให้บรรลุวัตถุประสงค์ค่ะ โอกาสแตกต่างจากจุดแข็ง ตรงที่โอกาสเป็นผลมาจากสภาพแวดล้อมภายนอกค่ะ เช่น การเมือง การปกครอง กฎหมาย ราคาน้ำมัน ค่าเงินบาท T ค่ะ มาจาก Threat หมายถึงอุปสรรคหรือข้อจำกัด ซึ่งเกิดจากสภาพแวดล้อมภายนอกค่ะ ซึ่งบางครั้งการจำแนกโอกาสและอุปสรรคเป็นสิ่งที่เราทำได้ยาก เพราะทั้งสองสิ่งนี้สามารถเปลี่ยนแปลงไปค่ะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงอาจทำให้สถานการณ์ที่เคยเป็นโอกาสเนี่ยกลับมาเป็นอุปสรรคได้ค่ะ เช่น ค่าเงินบาทและคู่แข่งเป็นต้นค่ะ
เมื่อเรารู้องค์ประกอบของ SWOT แล้วเราต้องทำยังไงต่อคะ
ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำการวิเคราะห์กันค่ะ เริ่มแรกก็จะเป็นการประเมินสภาพแวดล้อมภายในองค์กร การวิเคราะห์และพิจารณาทรัพยากรและความสามารถภายในองค์กรทุกๆด้าน เพื่อที่จะระบุจุดแข็งและจุดอ่อนขององค์กร จุดแข็งขององค์กรเป็นการวิเคราะห์ปัจจัยภายในจากมุมมองของผู้ที่อยู่ภายในองค์กรนั้น ว่าปัจจัยใดในองค์กรที่เป็นข้อได้เปรียบหรือจุดเด่นขององค์กรที่องค์กรควรนำมาใช้ในการพัฒนาได้ และควรดำรงไว้เพื่อการเสริมสร้างความเข้มแข็งขององค์กรค่ะ จุดอ่อนขององค์กรเป็นการวิเคราะห์ปัจจัยภายในจากมุมมองของผู้ที่อยู่ภายในองค์กรนั้นๆ ว่าปัจจัยภายในที่เป็นจุดด้อยข้อเสียเปรียบขององค์กรที่ควรปรับปรุงให้ดีขึ้น หรือขจัดให้หมดไปซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อองค์กรค่ะ และถัดมาคือการประเมินสภาพแวดล้อมภายนอกค่ะ สามารถค้นหาโอกาสและอุปสรรคทางการดำเนินงานขององค์กรที่ได้รับผลกระทบจากสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจทั้งในและระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานขององค์กร เช่น อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจ นโยบาย การเงิน และงบประมาณค่ะ สภาพแวดล้อมทางสังคม เช่น ระดับการศึกษาและอัตราการรู้หนังสือของประชาชน โอกาสทางสภาพแวดล้อมค่ะ จะเป็นการวิเคราะห์ว่าปัจจัยภายนอกองค์กร ปัจจัยใดที่เป็นประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อมต่อการดำเนินงานขององค์กรค่ะ และองค์กรสามารถนำประโยชน์หรือข้อดีเหล่านี้มาเสริมสร้างให้หน่วยงานเข้มแข็งขึ้นได้ค่ะ อุปสรรคทางสภาพแวดล้อมค่ะ จะเป็นการวิเคราะห์ว่าปัจจัยภายนอกองค์กร ปัจจัยใดที่สามารถส่งผลกระทบในทางที่จะก่อให้เกิดความเสียหายทั้งทางตรงและทางอ้อม ซึ่งองค์กรจะต้องหลีกเลี่ยงหรือปรับสภาพองค์กรให้มีความแข็งแกร่งค่ะ พร้อมที่จะเผชิญกับแรงกระทบดังกล่าวได้นั่นเองค่ะ
โดยสรุปแล้วการวิเคราะห์ SWOT Analysis เป็นกระบวนการประเมินสภาพแวดล้อมทั้งภายในจากเทคนิค เซเว่น เอส และภายนอกจากเทคนิค PESTEL ที่ผู้เรียนได้เรียนกันมาแล้ว จะช่วยให้องค์กรทราบสถานการณ์ปัจจุบันและแนวโน้มที่คาดว่าจะเกิดในอนาคต สามารถปรับตัวและเตรียมความพร้อมเพื่อหาแนวทางในการพัฒนาและแก้ไขได้อย่างทันท่วงทีค่ะ